สวัสดีครับ มาพบกับ Namsai Channel อีกเช่นเคยนะครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับเป็น อี พี ที่ห้าแล้วนะครับ ครับสำหรับ อี พี นี้นะครับก็มาพบกับ ประโยชน์ของ VLAN นะครับในระบบ Network นะครับทุกคน ผมเคย อ่าผมทำ อี พี แรกสุดนะครับก็จะเป็น เกี่ยวกับการใช้งาน VLAN นะครับ ก็คือเป็นการแบ่ง VLAN นะครับ ก็ทุกคนสามารถที่จะ เข้าไปดูได้นะครับ อี พี ศูนย์ เลยนะครับ เป็น Basic Config Switch นะครับ แอล สอง เป็นพื้นฐานการแบ่ง VLAN นะครับ แต่สำหรับ อี พี นี้นะครับสำหรับคลิปนี้เรามาดูประโยชน์ของ VLAN กันนะครับ เฉพาะ VLAN อย่างเดียวเลย ก็อาจจะหลายคนสงสัยว่า VLAN คืออะไรนะครับ VLAN ก็จะเป็น แบ่ง Network นะครับ ไอ พี Range ออกเป็น Network ย่อยๆ จาก Network ใหญ่นะครับ ก็อาจจะแบ่งตามแผนก ในองค์กรเลยก็ได้นะครับ อย่างตัวอย่างเนี่ยที่ผมเขียนบทความไว้บนน้ำใส ดอท คอม นะครับ ก็จะเป็น VLAN สำหรับ เอช อาร์ นะครับ แล้วก็ VLAN สำหรับ ไอ ที แล้วก็ VLAN สำหรับ Finance นะครับ การเงิน ซึ่ง สำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมา ดูรายละเอียดเกี่ยวกับ VLAN นะครับ ลงลึกในส่วนของการแบ่ง VLAN กัน แล้วก็ จะมีในส่วนของการทำ lab จริงนะครับ ก็คือมีอุปกรณ์ที่เป็นตัวสวิตช์นะครับ ในคลิปเนี่ยเดี๋ยวผมจะจำลอง ตัวสวิตช์ Layer สองนะครับ ให้ทุกคนได้ดูกัน ก็เริ่มตั้งแต่มาแบบบล็อกเปล่าๆเลย ไม่ยังไม่มีการ config หรือว่าตั้งค่าอะไรมาเลย อ่าแล้วก็เอามา ใช้งานโดยการแบ่ง VLAN นะครับ VLAN มันคืออะไรนะครับ VLAN ก็จะเป็น Virtual LAN หรือว่า เป็นเครือข่ายเสมือนนะครับ ซึ่งตัว อุปกรณ์ ที่จะมาทำ VLAN ได้เนี่ย จะต้องรองรับการแบ่ง VLAN นะครับ อ่า ก็คือเป็นการแบ่งเครือข่ายภายในองค์กรนะครับ ออกเป็นกลุ่มย่อยๆ โดยที่ว่าเราไม่จะไม่ต้องแยกอุปกรณ์ ก็คือมันมีข้อดีตรงนี้แหละครับ แล้วก็ จุดประสงค์ของ VLAN ก็คือเป็นการ เป็นการแยกการทำงานของแผนกต่างๆนะครับ แล้วก็เพื่อความปลอดภัย แล้วก็อันนี้ อันนี้ก็ส่วนสำคัญเลยครับ คือลดการกระจายบรอดแคสต์นะครับทุกคน ครับ อันนี้เป็นภาพที่ผม จำลองให้ดูนะครับว่านี่ VLAN มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็ส่วนนี้ก็จะเป็นตัวสวิตช์นะครับ แต่ละพอร์ตเนี่ยก็คือจะ จะบอกว่าพอร์ตเนี้ยก็คือเป็น allow ให้เป็น access VLAN สิบ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น VLAN ของ ไอ ที ซึ่งจริงๆผมไม่ได้เขียนว่าเป็น VLAN ยี่สิบ ก็คือผมกำหนดในตัวนี้ก็คือพอร์ตนี้เป็น Switch Access VLAN สิบ นะครับทุกคน แล้วก็ Finance การเงินก็คือเป็นพอร์ต Switch Access VLAN สามสิบ ก็คือความหมายก็คือเมื่อกำหนด VLAN ขึ้นมาแล้ว เราจะให้พอร์ตไหนเป็น VLAN อะไร เราก็สามารถเซตได้นะครับ ตั้งค่าได้ ซึ่งสวิตช์เนี่ยมันอาจจะมีสวิตช์แปดพอร์ต ยี่สิบสี่พอร์ต สี่สิบแปดพอร์ตนะครับทุกคนก็สามารถที่จะ config assign ให้แต่ละพอร์ตเนี่ยว่าอยู่ใน VLAN อะไรได้นะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆเนี่ยคุณคุณผู้ชมนะครับ สามารถที่จะเข้าไปอ่านในเว็บไซต์ Numsai dot com ได้เลยนะครับ ผมจะเขียนรายละเอียดไว้น่าจะครบสมบูรณ์แบบในส่วนของ VLAN นะครับ ตัวนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ผมทำเป็นตารางให้ดูแบบเป็นเห็นภาพกันนะครับ ก็คือผมกำหนด VLAN สิบ นะครับ ก็เป็นแผนกของ เอช อาร์ มีเครื่องอยู่จำนวน ห้า เครื่องนะครับ ไอ พี range อยู่ที่ หนึ่งเก้าสอง หนึ่งหกแปด จุดสิบ จุดศูนย์ สแลช ยี่สิบสี่ นะครับ ก็คือ ไอ พี range วงนี้สามารถมีได้สองร้อยห้าสิบสาม เครื่องนะครับ ก็คือมันจะตัดหัวหัวท้ายออก เป็น Network ไอ ดี กับ Broadcast นะครับ แล้วก็อันนี้หลายๆคนสงสัยว่าใช้ ไอ พี range เดียวกันในในหลายๆ VLAN ได้ไหม ก็คือสมมติว่า ไอ พี range หนึ่ง ไอ พี หนึ่ง หนึ่ง ไอ พี range นะครับ ก็คือ หนึ่ง วงสามารถที่เอาเอาไปใช้กับหลายๆ VLAN ได้ไหม ในทางปฏิบัติ ในทางปฏิบัตินะครับ ก็คือสามารถทำได้ แต่จะไปติดเรื่องปัญหาของการ routing นะครับ บน แอล สาม ซึ่งถามว่ามันในทางในทางทฤษฎีไม่ถูกหลัก ก็คือมันจะผิดหลักเกณฑ์นะครับทุกคน ก็อันนี้ก็ควรระวังว่าเวลาเราจะกำหนด ไอ พี range ใน VLAN เนี่ยไม่แนะนำให้กำหนด ไอ พี range ซ้ำกันนะครับ เพราะว่ามันคือพูดง่ายๆคือไม่ถูกหลักไม่คือคือถ้าเลี่ยงไม่ได้ก็ก็อาจจะต้องหาวิธีนะครับ ก็คืออันนี้ผมเขียนวิธี ในการทำให้แล้ว คือสมมุติว่าใครที่แบบเลี่ยงไม่ได้จริงๆว่าต้องใช้ ไอ พี range เดียวกันกับ สอง VLAN อย่างเงี้ยนะครับ เพราะบางทีมันอาจจะเจอเคสที่ต้องอาจจะใช้ ไอ พี range อันเดียวกันนะครับ แต่ว่า สอง VLAN ก็เดี๋ยวเอาวิธีที่ผมแนะนำไปใช้นะครับ ส่วนรายละเอียดอย่างอื่นก็ประโยชน์อะไรพวกนี้การใช้งานแล้วก็อนาคตของ VLAN ก็นะครับไปอ่านได้เลย โอเค เดี๋ยวเราไปลง lab กัน ตัวนี้ผมจะใช้ จี เอ็น เอส สาม นะครับ แล้วก็เลือกสวิตช์มาตัวหนึ่งครับเมื่อทุกคนได้สวิตช์เปล่าๆมาแล้วนะครับ เหมือนซื้อมาใหม่เลย ยังไม่มีการ config อะไรเลยนะครับ ก็เริ่มต้นนะครับ ก็คือเอาปลั๊กเสียบตัวสวิตช์แล้วก็ให้มัน run ขึ้นมานะครับ ก็คือเปิดให้ดูสถสถานะของไฟพร้อมที่จะทำงานนะครับ ทุกคน ก็คือสวิตช์ที่เราซื้อมาใหม่เลยนี่แหละ แล้วก็เสียบปลั๊กเปิดใช้งาน มันยังยังไม่ใช้ยังไม่สามารถใช้งานได้นะครับ เพราะว่า default ของตัวสวิตช์ที่เป็น แอล สอง แอล สาม มาเนี่ย ก็คือมันจะเป็น default VLAN หนึ่ง นะครับมาให้ ก็คือสามารถที่จะใช้ได้แค่ VLAN เดียว สมมุติว่าเอาสายสายแลนอะสายแลนไปต่อกับแต่ละพอร์ตนะครับทุกคน ตรงนี้มันจะได้ VLAN หนึ่ง หมดเลย ก็คือใช้ได้แค่ Network ไอ ดี ก็คือ ไอ พี range วงเดียวเลยครับ ก็คือใช้ได้แบบวงเดียวเลย ทีนี้เราอยากจะเพิ่ม VLAN เข้าไปในตัวสวิตช์เพื่อที่จะให้สวิตช์เนี่ยมันสามารถที่จะใช้งานได้หลาย ๆ หลาย ๆ Network ไอ ดี นะครับ หรือว่าหลาย ๆ ไอ พี range นะครับ ก็เสียบสายคอนโซลพูดง่ายๆเลยครับ ภาษาบ้านๆนะครับ ทุกคนจะได้เข้าใจง่ายอ่ะเสียบสายคอนโซลเลยนะ เมื่อเสียบสายคอนโซลแล้วเนี่ย ผมก็จะเปิดตัวคอนโซล คอนโซลผมเปิด ผมเปิดไว้แล้วนะ คอนโซลเนี่ยผมเปิดไว้แล้ว เพราะว่าผมกลัวว่าเดี๋ยวจะโหลดนาน เดี๋ยวทุกคนจะรอ อันนี้คือหน้าตาของสวิตช์มาใหม่เลย แล้วก็เสียบสาย control เข้าไปแล้ว มันจะ run ขึ้นมาที่อยู่ในโหมดที่เป็นโหมดนี้พูดง่ายๆคือสามารถที่จะวิวได้อย่างเดียวนะครับ ไม่สามารถแก้ไขได้นะครับ show run นะครับ show run ยังไม่ได้เลย โอเค งั้นผมมี double เพื่อที่จะเข้าไปโหมดที่จะสามารถ edit ได้นะครับ เมื่อใช้คำสั่ง show run นะครับ มันก็จะสามารถที่จะดูเข้าไปดูค่า config ข้างในได้นะครับ ครับ อาจจะต้องรอนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมใช้ตัวเป็นเป็น Simulate นะครับ เป็นตัว จี เอ็น เอส สาม นะครับทุกคน ครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ผมจำลองให้เป็นสวิตช์ แอล สอง นะครับ ตอนนี้สามารถที่จะดูคร่าวๆได้ดู interface ดู interface ของแต่ละพอร์ตนะครับ ก็ยังไม่ได้ตั้งค่าเลยเลยครับ ก็จะโชว์เวอร์ชันของตัว iOS ที่รันอยู่นะครับ ลองโชว์ VLAN ดูนะครับ นี่นะครับที่ผมบอกไว้ตอนแรกเลยก็คือ default default ของ interface แต่ละ interface เนี่ยก็จะมาเป็น default VLAN หนึ่งเลยนะครับ ครับก็ถ้าถ้าถ้าเอาสาย LAN ไปเสียบนะครับ แล้วก็ตั้งค่า ไอ พี นะครับ ก็จะได้แค่ ไอ พี range วงเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวลองเข้าไปเซตดูนะครับ ก็ใช้ ไอ พี ใช้คำสั่ง command นะครับ config terminal ครับ แล้วก็ VLAN ยี่สิบ ครับ อันนี้ก็คือการสร้าง VLAN นะครับ ใส่ description นะครับอ่ะเอ่อขอโทษครับ เอา VLAN เราต้องใส่เป็น name นะครับ VLAN ยี่สิบ VLAN ยี่สิบ ผมกำหนดให้เป็น ไอ ที นะครับ VLAN ยี่สิบ เป็น ไอ ที โอเค แล้วก็ exit ออกมา แล้วก็ VLAN สิบ นะครับ VLAN สิบ VLAN สิบ เรากำหนดให้เป็น เอช อาร์ นะครับ exit ออกมา VLAN สามสิบ กำหนดให้เป็น Finance นะครับ โอเค ผมลืมใส่ name แล้วก็ exit ออกมา exit ออกมานะครับ ครับ ก็ถ้าทุกคน config แล้วเนี่ย อยากให้มันจำค่าไว้นะครับ ก็คำสั่ง ดับเบิลยู อาร์ นะครับ ดับเบิลยู อาร์ ก็คืออ่า save ค่า config ของเราโอเค เดี๋ยวรอ รอตัวสวิตช์มัน save ค่า config สักครู่นะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ก็ลองโชว์ VLAN ดูนะครับ โชว์ VLAN ครับ เมื่อกี้นะครับ VLAN ที่ config ไว้ก็จะเป็น VLAN VLAN สิบ เอส อาร์ นะครับ VLAN สิบ เอส อาร์ VLAN ยี่สิบ ก็จะเป็น ไอ ที VLAN สามสิบ ก็จะเป็น Finance นะครับ ก็ได้แล้ว ตอนนี้เราได้ VLAN มาแล้ว VLAN Active เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ VLAN Active เรียบร้อย ขั้นต่อไปอ่ะแล้วจะไปใช้งานยังไงนะครับ ทีนี้หลายหลายหลายคนสงสัยแล้ว แล้วเมื่อได้ VLAN แล้วเนี่ยจะไปใช้งานยังไง อย่างที่ผมเคยเกริ่นไว้ต้นคลิปก็คือเมื่อได้ VLAN แล้วเนี่ย ก็ไป config ให้พอร์ตของสวิตช์เป็น Access VLAN อะไร ก็สามารถที่จะเข้าไปกำหนดได้นะครับ ก็โชว์ลองโชว์ interface ดูนะครับนี่นะครับทุกคน หน้านี้ก็จะบอกเลยนะครับว่า Interface Interface จี ศูนย์ทับศูนย์ ตอนนี้เป็น Access VLAN อะไรนะครับ ก็ default มาเลย สวิตช์มา มาจากโรงงานมาเลยซื้อมาเนี่ย default มาเป็น VLAN หนึ่งหมดเลยครับทุกคน นี่นะครับ สังเกตดู อ่ะ ทีนี้ ทีนี้อยากให้ Interface ศูนย์ทับศูนย์ Interface ศูนย์ทับศูนย์นะครับ เป็น VLAN VLAN สำหรับ เอส อาร์ ก็คือ VLAN สิบ นะครับ ทีนี้ไปดูไปดูไปดูการกำหนดค่า interface สำหรับ ศูนย์ทับศูนย์ ให้เป็น VLAN สิบ นะครับ ก็เข้าไปเหมือนเดิมเลยครับ config terminal นะครับ Interface G ศูนย์ทับศูนย์ครับ ตอนนี้เราเข้าไปในเข้าไปใน interface ศูนย์ทับศูนย์แล้ว ทีนี้จะ config ให้เป็น ให้เป็น VLAN สิบ นะครับ switch switch port exit นะครับ switch port exit เดี๋ยวนะ ผมจำคำสั่งไม่ค่อยได้นะครับ switch port exit VLAN อ่าเป็นของ VLAN สิบ เอส อาร์ ก็ใส่ไปเลย switch port access VLAN ครับ ก็ใช้คำสั่งนี้เลยนะครับทุกคน สามารถใช้คำสั่งนี้ได้เลย เราจะกำหนดตัวพอร์ต G ศูนย์ทับศูนย์นะครับ ให้เป็นสวิตช์ VLAN สิบ นะครับ โอเค อันนี้กำหนดเรียบร้อยแล้ว no shut ครับ shutdown ก่อน แล้วก็ no shutdown ครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ รอให้สวิตช์มัน shutdown port shutdown port แล้วก็ enable port ขึ้นมานะครับ โอเค มาแล้ว ก็ exit ออกมานะครับ แล้วก็ exit ออกมาอีกรอบหนึ่งให้มันอยู่หน้าคอนคอนโซลข้างนอกนะครับ แล้วก็โชว์ show interface status นะครับ ตอนนี้พอร์ต G ศูนย์ทับศูนย์ ก็เป็น Switch Access VLAN สิบ แล้วนะครับทุกคน ตัวนี้พร้อมที่จะใช้งานแล้วครับ ในส่วนของการกำหนด interface ให้อยู่ใน VLAN ที่ต้องการก็จริงๆ ในส่วนการ config เนี่ย การ config ให้มันใช้งานได้เนี่ย พื้นฐานเนี่ย อันนี้คือสามารถใช้งานได้แล้วครับทุกคน สามารถที่จะเอาไปใช้งานได้จริงละ ในส่วนของ Switch แอล สอง เนาะ ในส่วนของ ในส่วนของ ไอ พี Range เนี่ย ตัวนี้ ถ้าทุกคนเข้าใจในส่วนของทฤษฎีนะครับ ก็คือ Switch แอล สอง เนี่ย มันจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับในส่วนของ ไอ พี ก็คือเราเราไม่สามารถที่จะ แอล สอง เนี่ยยังไงเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะกำหนด ไอ พี ก็คือเราจะไม่พูดถึง ไอ พี address นะครับ เราจะพูดแค่ แมค address แค่นั้น มันสามารถที่จะดูได้ว่า แมค address table เนี่ยตอนนี้มาเกาะอยู่กับ interface อะไร VLAN อะไรนะครับ ทุกคน อันนี้คือหลักหลักการคร่าวๆเป็นเป็นหลักทฤษฎีเลยเวลาไปทำงานจริงๆนะ เพราะว่า ไอ พี เนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้เนี่ยก็คือมันต้องเป็นอุปกรณ์ที่เป็น แอล สาม แล้วก็ตัวจ่าย ไอ พี ก็จะเป็น ดี เอช ซี พี นะครับ แล้วก็ แอล สาม เป็นตัวชี้ว่า network length เนี้ย ไอ พี ที่เป็น ดี เอช ซี พี จาก ไอ ดี เอช ซี พี server เครื่องไหน เป็นตัวจ่าย ไอ พี มานะครับทุกคน อันนั้นกรณีที่เป็นจ่าย ไอ พี เป็นแบบ ดี เอช ซี พี แต่ถ้าเป็น static นะครับ ก็คือสามารถที่จะกำหนด ไอ พี ที่ตัว endpoint อุปกรณ์ได้เลย ก็อย่างคอมพิวเตอร์อะไรพวกนี้นะครับ ก็เราก็ไป fix ไอ พี ไว้เลย ทีนี้มันก็จะวิ่งด้วย interface ศูนย์ทับศูนย์ที่ VLAN สิบ ได้เลยนะครับ เนี่ยก็สามารถที่จะเอาไปทำแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะ fix เราจะกำหนด interface ศูนย์ทับหนึ่งนะครับ ให้เป็น VLAN ยี่สิบ ของแผนก ไอ ที ก็เข้าไปใน config terminal เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ interface จี ศูนย์ทับหนึ่ง แล้วก็ switch access VLAN ยี่สิบ ก็เป็น ไอ ที กำหนด interface ศูนย์ทับสอง ให้เป็น VLAN สามสิบ Finance นะครับ จี ศูนย์ทับสอง ครับ Switch Access VLAN สามสิบ ครับ แล้วก็ Access ออกมา Show Interface Status ครับทุกคน ก็ทีนี้เราก็ได้แล้ว Interface ศูนย์ทับหนึ่ง ตอนนี้เป็น VLAN ยี่สิบ Interface ศูนย์ทับสอง เป็น VLAN สามสิบ ครับ ในส่วนของ VLAN ก็คือจะ นำไปใช้จริงนะครับ ก็คือเนี่ยครับ ก็มี config แค่นี้ครับ ไม่กี่บรรทัดเลย ก็สามารถนำไปใช้งานได้เลยนะครับทุกคน อ่าแล้วก็ในส่วนของที่เป็น จี ยู ไอ นะครับ เป็น Graphic Interface ก็ ใช้หลักการเดียวกันเลย แต่ว่าเราไม่ต้อง key command เอง ก็สามารถที่จะเข้าไปตั้งค่าได้เลย โดยใช้ เป็นหน้ากราฟิกเลย เป็นหน้าเว็บ เป็นหน้า web control นะครับ ก็ก็จะง่ายกว่านี้อีก แต่ว่าถ้าทุกคนเข้าใจหลักการพื้นฐานแล้วเนี่ย จะเป็นในส่วนของ ซี แอล ไอ Command Line Interface หรือว่าเป็น จี ยู ไอ Graphic User Interface เนี่ย ทุกคนสามารถ config ได้หมดเลย แล้วก็พื้นฐานในการ config คำสั่งอะไรพวกนี้แต่ละยี่ห้อก็อาจจะมีเปลี่ยนแปลงได้อีก แตกต่างกันขึ้นอยู่กับ การกำหนดของแต่ละค่ายเลยครับ ก็คือ ถ้าเข้าใจหลักการเนี่ย คุณสามารถที่จะ นำวิธีการไป config ได้เกือบๆทุกอุปกรณ์เลยครับ อย่างผมเนี่ยผมเริ่มต้นจากตัว อุปกรณ์ของค่าย Cisco ซึ่งซึ่งพื้นฐานในส่วนนี้คุณสามารถที่จะเอาไปใช้ config สวิตช์ที่เป็น เอช พี ก็ได้นะครับ เป็นสวิตช์หัวเว่ยก็ได้ เป็นสวิตช์ของ Zyxel อะไรพวกนี้ได้หมดเลยครับ เพียงแต่ เราเราไปศึกษาคำสั่ง ในรูปแบบของคำสั่งนะครับ รูปแบบของคำสั่งเนี่ยอาจจะมีความแตกต่างกันนะครับทุกคน ก็ นำหลักการนำวิธีการที่ผม นำเสนอเนี่ย แล้วก็ในคลิปสามารถเอาไปใช้งานได้จริงเลยนะครับ ในส่วนของการ config VLAN Switch แอล สอง นะครับ เอาไปใช้งานได้ สำหรับคนที่ ดูคลิปแล้วคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ กด Subscribe ช่อง Namsai Entertainment นะครับ แล้วคุณจะไม่พลาด คลิปใหม่ๆ ความรู้ดีๆนะครับ ที่เราสามารถเรียนรู้แล้วก็เข้าใจได้นำไปใช้ประโยชน์ได้จริงๆนะครับ แล้วก็ ท่านใดที่มีคำถามนะครับ สามารถที่จะ ถามมาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะไปตอบให้นะครับ ในส่วนที่ผม สามารถที่ตอบได้แล้วก็มีความรู้ แล้วก็เรามาแชร์ประสบการณ์กันครับ เพราะว่าเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยมันพัฒนาไปตลอด แต่ว่าหลักการพื้นฐานเนี่ย บางเรื่องมันก็ยังคงเดิมครับ ก็คือเขาพัฒนาจาก พื้นฐานที่มีนะครับ เหมือนอย่างที่คำพูดว่ามีความรู้แล้วเนี่ย คุณจะต้องเอาความรู้เนี่ยไปต่อยอดเพื่อให้เกิดประโยชน์นะครับทุกคน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปนี้นะครับ แล้วก็ติดตาม ช่องน้ำใส Entertainment มากๆนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ